สมัยหน้าได้ไหม
กำนันเขาอนุญาตใช่ไหม
กำลังอนุญาตแล้วครับ
เฮ้ย กู ผู้ใหญ่และกำนัน มึงเอาของกูไปเล่นแล้วกูเอาอะไรเล่นน่ะ
ก็เมื่อกี้นี่ท่านผู้ใหญ่ไปรับรางวัลผมก็คุยกับกำนันสิครับ
มึงคุยได้ไงมันเดินตามกูไป เออ
ต่อไปเป็นแพ็คคู่
ครับ
เอาเลยบอกเขาเขาขอ
เชิญเปิดงานเลยผมขอขอร่วมงานด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะ
ยินดียินดี
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ผมในนามผู้ใหญ่และกำนันกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่ขึ้นให้โอวาท
โค้งแล้ว
เปิดงาน
เอา
เย้
เปิดง่ายจัง
แล้วมากันหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
มาร้องลำด้วยนะจ๊ะ
ครับ
มาแล้วมาแล้วมาเกี่ยวข้าวกันแล้ว
และ ใครเป็นนักร้องนำที่นี่ล่ะเนี่ย
มาแล้ว
เอาละ
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
แม้เจอคุณไม่สบายใจเลย
มาแล้วจ้าอุ้ยทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ
ชื่อราณีนะคะ
น่าสนุก
มาแล้ว
ฟังจังหวะก่อนนะจ๊ะ
ฟังจังหวะ
ขอบคุณครับ อยู่ใกล้ๆเลย โอ้
ว่ายังไงจ้า
มากันเถิดนางเอ๋ย
กระเพาะเยี่ยวแทบแตก
เอ๋ยลา
จ้า
แม่มามาหรือมา แม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมา แม่มา มาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นป
ยังีไง
ต่อยตะลิดติดต่อน้ำแห้งน้ำยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ่ยเอ่ยนี่เอ่ยมาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ่ย
มาเถอะนานายเอ๋
เป็นไงเป๊ะไหมครับ
เป๊ะเลยวันนี้
ย เอ๋ยลา
ชาชา
พ่อมา
อืม
มาหรือมา
มาแล้ว
พ่อมาฝนกระจายอยู่ปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเอ่
เออเอออย่างไรเอ่ย
ย ฝนกระจายอยู่ปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ
ที่โคราชร้องดีกว่า
ไป่กันเถิดนางเอ๋
ย
วันนี้ผมเป๊ะไหมครับ
ย
เอาไปเลย
เอ๋ยไป
ชาชา
แม่ไปไปหรือไป
จ้าจ้า
แม่ไป ไปชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษากันที่ในไพรชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษากันที่ในไพรไปดูชะนีผีไพรกันที่ใน
ลำสวยมาก
ดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปดูชะ นีผีภัยกันที่ในดงเอ่ย
ไปกันเถิดนายเอ๋
ไปไหน
ย ไปไหน
ร้องอยู่นี่
เอ๋ยลา พ่อไปไปหรือไป
ชัดชา
พ่อไปเดินขยิกจิกไหลตามก้นพี่ชายนั้นไปเอ่ย
เยี่ยม
เอ
เอ่
ยไปเอ่
ยไปเอ่ย
สู้เขา
ย
น้องเดินขยิกจิกไรตามก้นพี่ชายนั้นไปเอ่ย
นะ
เดินกันเถิดนางเอ๋
ผู้ใหญ่สู้เขาไป
ย เอ๋ยลา
หนูชอบของแปลก
แม่เดินเดินหรือเดิน
ผู้ใหญ่แปลกๆนะเนี่ย
แม่เดินก้าวเท้าแล้วขึ้นโคกเสียงโพละดกมันร้องเกิน
ต้องรำอย่างนี้
ไปไหนนะคะ
ก้าวเท้าแล้วขึ้นโคกเสียงโพละดกมันร้องเกินจะพาน้องขึ้นท้องเนินเดินเล่นให้เพลินใจเอ่ยเอ่ยใจเอ่ยจะพาน้องขึ้นท้องเนินเดินเล่นให้เพลินใจเอ่ย
เดินกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยรั
ชัดชา
กพ่อเดิน
ชัดชา
เดินหรือเดินจ้าเดินหนทางจะรักละหกละเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่
ลำแปลก
ย หนทางจะรักละหกละเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
รำกันเถิดนางเอ๋ย
อะไรเนี่ยผู้ใหญ่
พอกับเมียแล้วไม่ค่อยเล่น
เอ๋ยลา
ชัดชา
แม่ร
แพ้อยู่ไหนวะ
ชัดชา
ำรำหรือรำแม่รำใส่เสื้อเนื้อด
แม่ก็น่ารักมากเลย
เฮ้ยี
แม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยเอ่
น้องน้องแพรอยู่ไหนวะเนี่ย น้องแพน เออ
ยเก่าเอ่ย น้อยหรือแน
ไม่เค่ยคุ้นหน้าเลย
แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
ใครวะเนี่ย
รำกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยรำพ่อรำรำหรือรำพ่อรำมหาวงลองต่ำต่างคนต่างรำกันเอ
ชัดชา ชัดชา
เอ่
ย
ยกันเอ่ย
มหาวงลองต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่ย
ร่อนกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลา
ชัดชา
ร่อนหรือร่อน แม่ร่อนชัดชาชัดชาชัด
โอ้โห
ชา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  ร่อนหรือร่อน แม่ร่อนร่อนหรือร่อน
ดูผู้ใหญ่
แม่ร่อน
ผู้ใหญ่
ชัดชาชัดชาชัดชา
โอ้โห แม่จะโว้ย
ชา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  ร่อนหรือร่อน
นั่นเอวมนุษย์ใช่ไหมน่ะ
แม่ร่อนรูปร่างเหมือนนางระบำแม่
ตายแล้ว
ลิ้นจูบปากเลย
เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อน รูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนอ่อน
ไอ้มวล
ไอ้นี่ยืนดู
เอ็นแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย
น้องเพชร
ยรำเอ่ย
อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือนหมอนรำเอ่ย
รำกันเถิดได้เอ่ย เอ่ยรา
ชาชา
ร้อนร้อนร้อนเอ้า ร้อนร้อนร้อน
ผู้ใหญ่
ร้อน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 เฮ้ยร้อน
ผู้ใหญ่
ร้อนร้อนเฮ้ยร้อนร้อน
รอเร็วผู้ใหญ่
พอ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 ครับพอนะครับ
อะไร
โอ้ยร่อนยังไงให้ผมไม่มีอารมณ์เลยครับ
แน่ร่อนยังไงให้มีอารมณ์
ไม่มีอารมณ์เกี่ยวข้าว แล้วกลับ
พูดอะไรพูดดีๆนะผู้ใหญ่
ทำไมกัน
เดี๋ยวคืนนี้มึงเจอกู
อะไรวัดในวัดในวาก็ไม่เว้น
แล้วนอนวัดด้วย
นอนวัดด้วย
เดี๋ยวร้อนร้อนร้อน พอร้อนสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ่ย
บนเอ่ย
สีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ่ย
น่ารักจัง
เฮ้ย ไอ้นี่เป็นใครวะ
ไอเนี่ยมันไม่ใช่คนเจ้าเจ็ดใจเจ้าเจ็ดนอก
เออ
ใช่พี่
ไม่คุ้นหน้าเลยพี่
มาต่างที่ต่างถิ่น ลิมายุ่งกับผู้หญิงของกูเหรอ
ดูจากลักษณะเนี่ยนะมันอาจจะจีบลำแทนแฟนพี่แน่เลยพี่
เฮ้ยพี่ไม่ได้
เอาไง
เดี๋ยวเก็บเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่ตอนนี้มึงใจเย็นก่อน
คนมันเยอะอยู่มึงก็ใจเย็นๆก่อนเถอะไอ้หวัง
ไม่ได้หรอกยอมไม่ได้
และผู้ใหญ่ก็ใช้ไม่ได้
ทำไม
ไอ้คนบ้านอื่นเข้ามาเกี่ยวพาราสีกับคนในบ้านเรา หายแต่งตัวก็ไม่น่าเป็นผู้ใหญ่เลยมึงเนี่ย
แล้ว
ดูลำน่ะโอ้โหใครจะนับถือมึงวะเนี่ย แล้วดูจ้องเมียเอาจ้องในวัดในวาก็ไม่เว้น
กลางเต็นท์นอนเลย
ไอ้หน้าอ่อน มึงหาที่ตายแล้ว ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย
พี่ จะใกล้กันอยู่แล้ว
คุณเพชร
ขอบใจมากขอบใจมากผู้ใหญ่เรียบร้อยเนาะ มามามา
ขอบคุณมากทุกคน
มาทางนี้
เป็นไง
ขอบคุณมาก